รู้หรือไม่กว่า70%ภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติในร่างกายเกิดจากระบบย่อยอาหารที่สมดุลในระบบย่อยอาหารจะมีแบคที ria และยีสต์ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างเอนไซม์รักษาความสมดุลของร่างกายเมื่อร่างกายมีความสมดุล ส่งผลดีต่อระบบต่างๆในร่างกายได้แก่ภูมิคุ้มกันดีย่อยอาหารดีการดูดซึมสารอาหารที่มีประสิทธิภาพระบบประสาทดีและอารมณ์ดีในระบบย่อยอาหารมีโปรไบโอติกที่มีประโยชน์อาศัยอยู่กว่า1 0 0 0 0แสนล้านตัว โปรไบโอติกเหล่านี้มีส่วนช่วยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์และช่วยลดจำนวนจุลินทรีย์ก่อโรคในระบบย่อยอาหารทําให้สุขภาพเกิดความสมดุลเมื่อระบบย่อยอาหารมีความสมดุลภุมงคุ้มกันในร่างกายแข็งแรงทําให้เรามีสุขภาพดีขึ้นเรามาดูแลสุขภาพให้สมดุลด้วยทางเลือกใหม่ s Active s y n t e c h อุดมไปด้วยโปรไบโอติก10สายพันธุ์พรีไบโอติก7ชนิดและโพสไบโอติกสารอาหารที่ได้จากกระบวนการหมักของจุลินทรีย์กับอาหารเกิดเป็นวิตามินแร่ธาตุปรดอะมิโนและเอนไซม์รวมถึงไฟโตนิวเทรียนจากผักและผลไม้กว่า10ชนิด s e v t n v e t y v t s y h มี5คุณประโยชน์เด่นดังนี้ 1>, 1. ปรับสมดุลระบบนิเวศในลำไส้ด้วยพรีไบโอติกและโปรไบโอติก 2. ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติ 3. ล้างสารพิษในร่างกาย 4. กระตุ้นระบบย่อยอาหารให้สมดุล 5. การดูดซึมอาหารและแร่ธาตุได้ดีขึ้น แตกต่างและพิเศษสุดด้วยจุลินซีในเซเว่นแอ i ทีฟซินเทมีนวัตกรรมการปกป้อง5ชั้นที่ปกป้องเชื้อจากกรดในกระเพาะอาหารน้ำดีความร้อนพร้อมช่วยการเกาะกับผนังลำไส้ได้ดีและช่วยให้เก็บได้นานขึ้นนอกจากนี้ยังได้รับการรับรองความปลอดภัยและอนุญาตจากองค์กรชั้นนำ Halal Certified Products in 2020 from New b e l u s NSF GMP Certification c o s h e r Certification ดูแลระบบย่อยอาหารให้สมดุลเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงสุขภาพดีได้เพียงวันละหนึ่งซองชองผสมน้ำอร่อยด้วยรสชาติชามะนาวและคุณประโยชน์มากมายเซเว่นแอคทีฟซินเทกบายไอเอราแพลน